วันนี้จะถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระคุณเจ้า สามเณรที่จำพรรษาที่วัดใหญ่สุวรรณารามแห่งนี้ คุณโยมขึ้นมาก็จะเห็นว่ามี บางส่วนแล้วที่เดินทางมาถึง มีวัตถุทานมีผ้าอาบน้ำฝนพร้อมไว้แล้ว สำหรับคุณโยมที่เดินทางมาจาก กรุงเทพมาจากคณะอสมท หรือว่ามาเป็นครอบครัว ตอนนี้ก็ ขึ้นมาชมบนศาลาการเปรียญได้นะครับโยม ขึ้นมาชมได้มาถ่ายรูปได้ หรือว่าคุณโยมท่านใดจะร่วมติดพุ่มถวายเทียนพรรษา ให้กับทางวัดใหญ่สุวรรณารามก็ยินดีเลยนะโยมนะ อยู่ด้านหน้านี้แล้ว ต้นเทียนที่จะน้อมถวาย เป็น สำหรับในการพรรษานี้ ตอนนี้เราตั้ง อยู่ณ ศาลาการเปรียญแห่งนี้คุณโยมท่านใดจะมีจิตศรัทธา ติดพุ่มถวายร่วมกันก็แต่เป็นความเรียนเชิญนะโยมนะ ถือว่าวันนี้เทศกาลช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ปีนี้ก็หยุดติดต่อกันถึง4 วันโยมก็ เดินทางทำบุญเป็นสิริมงคลกับตัวเองกับครอบครัว กับเพื่อนร่วมงานวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็ จะต้องทำงาน ต้องเริ่มทำงานปฏิบัติงานกันอีกแล้วหลังจาก คุณโยมถ้า ขึ้นมาบนศาลาแล้วมีจิตศรัทธาจะร่วมติดพุ่มถวายเทียนพรรษา กับวัดใหญ่สุวรรณารามก็ตามใจศรัทธานะโยมนะ ความจริงแล้วเราก็ทำพิธีหล่อมาแล้ว4 วันแต่วันนี้อีกไม่กี่ นาทีข้างหน้านี้ก็จะได้กล่าวคำน้อมนำถวายเพื่อเป็น พุทธบูชาเป็นสมบัติ สำหรับคุณโยมพ่อคุณโยมแม่ท่านใดที่ นั่งกับพื้นไม่สะดวกก็มีเก้าอี้อยู่ด้านหลังโยมหยิบมา ขอเจ้าหน้าที่ที่แข็ง